สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับวิวเดสในช่วงทายผลแบบนี้อีกแล้วนะครับผมก็เราไปดู Monday Night นะวันนี้เราไปดูคู่แรกครับลาลิกาสเปนครับบาเลนเซียเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของลาสพัสมัสนะครับผมบาเลนเซียเนี่ยทีมอันดับ 19ลาสมัสทีมบ๊วยนะบ๊วยเจอรองบ๊วยนะก็บาเลนเซียเนี่ยไม่ชนะใครมา 3 นัดติดนะครับผมเสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนลาสพัสมัสเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ 4 เสมอ 1 นะก็ฟอร์มไม่ดีก็เป็นทีมบ๊วยไปนะครับลาสพัสมัสมี 3 คะแนนบาเลนเซียมี 6 คะแนนนะวันนี้บาเลนเซียได้เฝ้าบ้านแล้วก็เป็นโอกาสดีเลยที่ได้ปลดล็อกการชนะนะครับผมโดยการเจอทีมบ๊วยแบบนี้นะบีมูเดสคิดว่าบาเลนเซียทำโอกาสนี้ได้ครับจะคว้าโอกาสนี้ได้แล้วบีมูเดสคิดว่าบาเลนเซียจะเฉือนชนะลาสปัลมัสไปได้2-1ครับฟันทิ้งกับบาเลนเซียครับเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยครับไปดูพรีเมียร์ลีกบ้างนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นนัดตกค้างนะเหลือคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะฟอเรสต์อยู่อันดับ 12คริสตัลพาเลซอยู่อันดับ 18เลยนะก็ผิดฟอร์มเหมือนกันคริสตัลพาเลซจริงๆเป็นม้ามืดนะครับผมก็ปีนี้ก็ผิดฟอร์มซะงั้นครับแข่ง 7 แต้มมีแค่ 3 แข่ง 7 มีแค่ 3 แต้มนะส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมี 10 แต้มนะก็ฟอร์มฟอเรสต์เนี่ยล่าสุดบุกไปเสมอเชลซีได้เลยทีเดียวนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็ แข่ง 5 นัดเนี่ยชนะแค่ 1 นัดนะก็ชนะลิเวอร์พูลคาบ้านนะครับผมนอกนั้นก็เสมอกับแพ้แต่เป็นทีมที่เหนียวแน่นนะส่วนคาเลสเนี่ยแข่ง 5 เนี่ย ชนะแค่บอลถ้วยนะนอกนั้นก็เสมอกับแพ้ 2 นัดล่าสุดก็แพ้ลิเวอร์พูล 1-0 บุกไปแพ้เอเวอร์ตัน 2-1 นะครับผมวันนี้บีบเดสมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเป็นทีมที่เขี้ยวนะ ไม่ผลีผลามไม่เสียประตูง่ายๆบีบเดสมองว่าสกอร์อาจจะแบบไม่เยอะนะบีบเดสออกขออนุญาตทายไปที่สกอร์ต่ำนะเพื่อนๆนะคิดว่ามีสกอร์กันน้อยนะ อย่างมากที่สุดมีสกอร์กันแค่ 2 ประตูสกอร์ขอทายสกอร์1-0นะให้เลือกเป็น ขอเลือกเป็นสกอร์ต่ำอย่างนี้แล้วกันนะครับผมตามแฮนดิแคปจากต่างประเทศนะเพื่อนนะฟันทิ้งไว้ 2 คู่วันนี้ขอลาไปก่อนพรุ่งเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ